กลิ่นหอมมากเลยนะครับหอมใบโหระพานะครับ โอเคนะเป็นเอาว่าเสร็จนะครับชิมรสให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีสวัสดี TYTFamily ครับเจอกันอีกแล้วครับผมกับพ่อไก่ครับวันนี้ก็ยังอยู่บ้านเหมือนเดิมครับผมบอกว่าเราไม่ได้ออกไปไหนนะครับเราแค่ซื้อกับข้าวเข้ามาแล้วก็มาทำกินกัน วันนี้ครับเป็นช่วงนะครับทำกินเองครับที่เราเคยออก อี พี ไปแล้วนะครับผม อี พี นี้เรียกว่าเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วกันนะครับผมเป็นเมนูง่ายๆคือบอกว่าไงว่ามันเหมาะกับ คุณลูกนะครับผมไม่คุณลูกคนเดียวคุณแม่คุณพ่อกินได้หมดทั้งบ้านทั้งหมาทั้งแมวขนาดนั้นนะครับผมวันนี้เป็นเมนูง่ายๆที่เราไม่รู้จะคิดอะไรออกผัดมักกะโรนีหรือ พาสต้านะครับอันนี้เขาเรียกว่าเส้นฟูลี่ ฟูชิลี่ทุกอย่างถ้าพูดผิดขอโทษนะครับวันนี้เราจะมาผัดมักกะโรนีและพาสต้านะครับวิธีง่ายๆทำง่ายๆกันในบ้านนะครับผมเป็นอาหารที่ถูกปากคุณลูกมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับผัด อะไรนะผัดมักกะโรนีพาสต้าเส้นฟูลี่โอ้แล้วก็ spicy พริกแห้งโอ้ วันนี้ผสม mix กันไปเต็มที่เลยครับกับอาหารฝรั่งอาหารไทยครับนะครับมันเป็นแบบบ้านๆเหมาะกับรสชาติของคนไทยครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับไปครับ ก็นะครับก่อนอื่นมาดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะถ้าใครอยากจะทำกินนะครับอันนี้ก็เส้นพาสต้าแบบเขาเรียกว่าเส้นฟูลี่นะฟูชิลี่สิฟูชิลี่ครับถ้าพูดผิดจะขอโทษนะครับมีเส้นพาสต้าครับผมนะครับ ใบโหระพาครับผมกระเทียมนะครับ พริกแห้ง ซอสมะเขือเทศครับผมอันนี้คือเป็นซอสมะเขือเทศสำเร็จรูปนะ มันฝรั่งครับ แครอทนะครับมะเขือเทศครับสดครับหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ เนื้อไก่และก็หอมหัวใหญ่ครับส่วนเครื่องปรุงที่ต้องใช้นะครับก็จะมีนะครับหนึ่งครับน้ำมันพืชนี่น้ำมันพืชที่เราใช้นะ สองนะครับเป็นน้ำมันหอยนะเข้าได้เข้ากับรสชาติของคนไทยนะครับแล้วก็นี่ครับ ผงปรุงรสครับผมอันนี้ครับเกลือครับผมแล้วก็น้ำตาลนะครับตามลำดับมาเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันก่อนดีกว่าว่า จะทำอะไรกันก่อนคือเราจะเริ่มต้มเส้นพาสต้านี้นะครับเดี๋ยวเรามาต้มเส้นพาสต้าก่อนดีกว่าครับ ก็นะครับเรานะครับเริ่มต้มเส้นนะครับพาสต้ากันก่อนเลยเราให้น้ำเดือดก่อนนะครับกับเส้นพาสต้าอยู่ ประมาณสองคนทานนะอันนี้นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงครับเพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะครับนี่ครับ อ่านะครับผมแล้วก็นะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวเราใส่เกลือนิดหน่อยมีมีผู้ช่วยมาช่วยเราด้วยนะครับนี่ เราคุณแม่ก็ใส่เกลือนิดนึงนะครับ ก็คือรอให้น้ำเดือดนี่ครับใส่เกลือไปหน่อยนึงนะครับโอเคเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดครับผมแล้วเราก็จะใส่เส้นฟูซิลี่หรือพาสต้านี้ลงไปนะครับก็ให้คนเป็นสักนิดนึงนะครับแต่ว่าไฟแรงมากเลยเราขออนุญาตดีนิดนึงนะครับไม่งั้นมันอาจจะฟู่ลงมาได้นะครับ ต้มนะครับในน้ำที่เดือดแล้วนะต้มไปสักพักหนึ่งสิบถึงสิบห้านาทีครับผม จนหรือจนกว่าเส้นจะนิ่มครับเดี๋ยวเรามารอกันครับ ก็นะครับหลังจากนี้ก็คือประมาณสิบห้าที่ผ่านไปนะครับจริงๆเลยโดยความระยะเวลาเนี่ยเราสามารถทดสอบได้โดยการที่หยิบตักมันขึ้นมานะแล้วก็ลองลองแตะแตะหรือชิมดูแล้วกันถ้ามันไม่กรึบแล้วแสดงว่าโอเคเดี๋ยวทีนี้เราก็เอาตรงนี้นะครับ ไปล้างน้ำกันครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันครับเราก็เอาเส้นพาสต้านะครับมาล้างน้ำครับผมเพื่อจะเอาเมือกออกนี่ก็คือนะครับนี่ครับเราเปิดน้ำเลยนะครับ นะครับลองดูนะครับเดี๋ยวก็ล้างให้ทั่วนะ อ่าเดี๋ยวเราล้างให้ทั่วครับ ล้างจนแบบประมาณว่าให้เมือกเมือกของแป้งเขาออกมานะครับผม แล้วก็นะครับ เรียบร้อยครับผม ดับก็แล้วครับมันพักไว้ในกระมังที่เรานั่นนะครับหรือภาชนะที่เราเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจะผัดเครื่องกันนะครับ ก็นะครับใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงเพื่อเขาไม่ให้เกิดการติดกันนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึงครับ โอเคครับผมแล้วก็คลุกเคล้าครับ คลุกให้ทั่วครับเพื่อป้องกันการติดนะนี่ครับนี่ โอเคครับแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับผมแล้วเราก็ทำผัดเครื่องกันครับไปครับ เดี๋ยวเรามาขั้นตอนการผัดกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีการผัดผัดยังไงครับเดี๋ยวตามมาเลยครับผมมา ก็นะครับเราเริ่มขั้นตอนนะครับการนี่ครับจุดแก๊สเลยครับผม เราใช้ไฟกลางนะครับ เพื่อจะเจียวกระเทียมมันก่อนนะครับเราก็นะครับใส่น้ำมันลงไปเลย ไม่ต้องเยอะนะครับผม พอประมาณนะใส่กระเทียมไปเลยครับเพื่อให้หอมนะครับเกิดกลิ่นหอมนะ พริกแห้งนะครับ เพื่อให้พริกแห้งนะครับ เกิดแบบความตึงแล้วครับให้คือกลิ่นหอมของพริกมาด้วยนะฮะ เราก็เริ่มใส่เนื้อ คือนิดเดียวพอนะให้เหลืองพอนะระวังไหม้นะครับใส่เนื้อไก่ลงไปครับ นะครับผัดไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะ พอเริ่มนะครับเริ่มสีของเนื้อไก่เนี่ยเริ่มขาวแล้วนะฮะเราเอา มันครับผม มันมันนะใส่ลงไปก่อนนะครับพร้อมด้วยแครอทครับเพราะว่าผักพวกนี้มันจะสุกยากกว่าชาวบ้านเขานะครับ เราต้องให้มันนิ่มก่อนแล้วทานจะได้ไม่ต้องกรุบกรับกรุบกรับอยู่ในปากนะครับ นะครับแล้วก็นะครับ แครอทครับผมใส่ลงไปด้วยเลย นะครับผัดให้นิ่มเลยนะครับให้รู้สึกว่ามันนิ่มนะฮะ เป็นไงครับสีเริ่มมาแล้วฮะเห็นไหมฮะโอ้ยเราดูสักพักนึงว่าเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็เอาเอาหัวหอมนะครับหัวหอมใหญ่นะที่เรานั่นไว้นะครับใส่ไปเลยครับ เพื่อทุกอย่างจะได้จบแล้วก็ สุกพร้อมกันแต่ว่าพ่อไก่จะเอาให้มะเขือเทศนะครับใส่ไปพร้อมกับหัวหอมเพราะว่าจะได้ให้แบบมันจะได้เละพอดีอ่ะจะได้มีเนื้อ texture ของซอสซอสมะเขือเทศนะ อันนี้เปิดไฟแรงเลยครับ กลิ่นเริ่มหอมนะครับมะเขือเทศกับกับหอมหัวใหญ่นะฮะได้กลิ่นออกมาแล้วโอ้โหโอเคเลยนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็ทำการนะครับปรุงรสนะครับ พ่อไก่จะใส่นะครับน้ำมันหอยลงไปนะครับความความเหมาะสมที่เราชอบนะครับนี่ใส่ไปเลยคือชอบมากก็ใส่มากนะครับอ่าผงปรุงรสนะครับเขาเรียกว่าผงปรุงรสนะครับนี่ครับใส่ไปนะครับประมาณเอานะนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะนะ จากนั้นก็เป็นน้ำตาลครับ พ่อไก่กะเลยนะครับ อ่าโอเคครับเพิ่มความเค็มนิดนึงโดยการใช้เกลือครับ นี่ครับนี่ครับผม ตามความเหมาะสมเราเลยนะครับ แล้วก็คนครับและสิ่งสำคัญคือระวังไหม้ครับผม จากเราสังเกตนะฮะว่าทุกอย่างเริ่มนิ่มแล้วนะ ตอนนี้นะครับเราใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยคือตามปริมาณที่คนชอบนะถ้ามีเยอะกว่านี้พ่อไก่จะใส่เยอะกว่านี้ตอนนี้มีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับซอสมะเขือเทศลงไปเลยครับ นะฮะเริ่มแล้วเห็นไหมฮะสีสันน่ารับประทานมากนะครับเข้าที่กันแล้วนะเราก็ครับก็ใส่นะครับ ในส่วนของเส้นพาสต้าลงไปเลยนะครับแล้วคลุกให้เข้ากันครับ ให้เข้ากันนะครับคลุกให้เข้ากันเลยครับผม คือเส้นพาสต้ามันสุกแล้วนะครับให้ทุกอย่างแค่เข้ากันเฉยๆนะครับ คราวนี้เราก็หรี่ไฟไฟลงมาครับให้เป็นไฟกลางนะครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มันแรงมากเดี๋ยวเส้นพาสต้าจะไหม้แล้วก็ติดกระทะนะ จากนั้นนะครับพอเริ่มเส้นเริ่มเข้ากันนะเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย เขาเรียกว่าได้กลิ่นความเป็นไทยนะเนี่ย กลิ่นหอมมากเลยนะครับหอมใบโหระพานะครับ โอเคนะเป็นอันว่าเสร็จนะครับชิมรสให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการตักเสิร์ฟเลยครับนี่นี่ครับ ผัดพาสต้าของเรานะครับ รสชาติจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ มันมีพริกแห้งด้วยใช่ไหม หอมอ่ะหอมแบบหอมแบบไทยๆมากอ่ะ โอเคครับผม ไงครับเสร็จแล้วครับกับสปาเกตตี้ spicy ไก่นะครับผมพาสต้าคือเอาง่ายๆที่เรียกว่าสปาเกตตี้ไก่ spicy ดีกว่าครับผมนะครับแบบคนไทยคนไทยของเรารสชาติแบบถูกใจคนไทยแน่นอนครับแล้วทำง่ายที่บ้านเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับนี่บอกว่าเลยโอ้โหเพิ่งทำเสร็จครับร้อนมากอากาศก็ร้อนครับมักกะโรนีตอนนี้ก็ร้อน อือหือ มันเผ็ดพริกแห้งด้วยแล้วก็ได้กลิ่นโหระพาด้วยหอมมากครับอร่อยมากครับผมเดี๋ยวขอชิมดู อือหือ นี่เลยนี่เลยเนี่ยเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับแต่ร้อนจริงนะฮะ อือหือบอกว่าถูกปากคนไทยแน่ๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวมีอะไรทำกันอีกนะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ครับขอโทษนะเสียมารยาทผมบอกว่าหิวจริงมันหอมอ่ะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับอืม อืม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับ TYTFamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้ทุกการลงคลิปใหม่ๆ